ค่ะ นอกจากผัดผักผลไม้อาหารแห้งนะคะ ยังมีต้นกล้วยไม้ประเภทต่างๆนะคะ ชาวเขาก็อาจจะบางพันธุ์อาจจะเพาะปลูกเองนะคะ บางพันธุ์อาจจะเก็บมาจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ทางเหนือที่ปลูกขึ้นได้ง่ายของภาคเหนือ สีขาวนี่เป็นพันธุ์ใหม่เหรอคะ
จ้าพระราชินีจ้าพี่
อ๋อ สีขาวเขาเรียกพันธุ์ราชินีค่ะ เป็น
หวานเหมือนกัน
สตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่
ถ้าสุกมันจะ
หวานเหมือนสีแดงไหมคะ
หวานกว่าจ้ะ
หวานกว่า ใครพระราชทานชื่อคะพันธุ์ราชินี
แปดร้อยสิบบาท
ใครพระราชทานชื่อให้คะเนี่ย
พระราชินี
อ๋อพระราชินีพระราชทานชื่อให้
ราชินีพันแปดศูนย์
อ๋อ
อันนี้นี่ใจมา หวานนะ
หวานค่ะหวานอาชิมได้พี่
ไม่ไม่ เดี๋ยวซื้อเลยเดินไปเดินมาเดี๋ยวไม่ได้ซื้อ
ชิมเลยค่ะชิม มีสองอย่าง มีพันธรรมดากับพันราชินี
ทำอะไรนะ
พันราชินีค่ะ
อะไรที่นี่แล้วมันขาวยังไม่สุกเหรอ
จ้า ไม่สุกค่ะ มันชิมดูก่อน ไม่สุกก็หวาน
สีมันอย่างนี้เหรอ
จ้านี่เก็บไว้ได้นาน ถ้าเอาแดงๆไปนี่พี่ไปไม่ถึงบ้านช้ำหมดไง
อ๋อ ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้เลยค่ะพี่ค่ะ
ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้เลยชิมได้เลยมีสองอย่าง
ยังไม่สุกก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ไม่สุกทานได้ นี่พันธรรมดาพันกรอบ
อืม
มีสองอย่าง
อืม
ชิมได้พี่ค่ะมาชิมดูก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
จ้า
ซื้อเผือกกลับ